สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้เราจะมากินน้ำพริกผัดหมูสับนะจ๊ะน้ำพริกผัดหมูสับเห็นไหมเห็นไหมกำลังผัดเลยจ้ะหอนๆเลยนะคะเนี่ยค่ะปะจักสิกินอีหยังค่ะ อาหารน้ำพริกถ้วยเดิมนะจ๊ะน้ำพริกถ้วยเดิมควันกับหุยหุยอยู่นะคะกำลังหอนๆเนาะโอเคค่ะ น้ำพริกผัดหมูสับเห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะ ปะได้ที่แล้วเราไปตักใส่จานจัดผักจัดอะไรลงแล้วเราไปกินข้าวด้วยกันเลยค่ะ จัดใส่จานนะจ๊ะสิช่วยเรียบร้อยนะ ผักแก้มก็มีแรดิเชียน มีแครอทแล้วก็มีแตงกวานะคะ แล้วก็มีกะหล่ำนะมาค่ะ ทุกคนมามากินนี่เลย น้ำพริกผัดหมูสับนะจ๊ะน้ำพริกถ้วยเดิมแต่อร่อยมากๆนะคะ ทุกท่านกินไม่เคยเบื่อนะคะ มาจ้าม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 าผักแก้มก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ให้เห็นเลยเนาะให้เห็นเลย มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้าทุกๆท่านนะคะ น้ำพริกผัดหมูสับจ้า มาค่ะ มาทานด้วยกันเลย สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ววันนี้ติ๊กพากินอะไรรู้ไหม น้ำพริกผัดหมูสับนะจ๊ะนี่ค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะนี่นะคะ ก็คือน้ำพริกผัดหมูสับ อันนี้เป็นสูตรของพ่อติ๊กเอง พ่อติ๊กเป็นคนโคราชนะคะ นี่ค่ะ เนาะเขาก็จะกินกับปลาแห้งทอดหรืออะไรประมาณนั้นเนาะแต่ว่าติ๊กกินกับไข่ดาวนะคะข้าวจานหนึ่งค่ะ มาค่ะคำแรกแหกหมานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มาค่ะคำโตๆไปเลยนะคะ มามามากินข้าวนำกันจ้า ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรป ฝั่งเอเชียแล้วก็ ยู เอส เอ นะคะ มาค่ะ อืม แตงกวาค่ะ เห็นไหมไข่ดาวสองฟองนะจ๊ะนี่ค่ะ อืมกะหล่ำนะคะนะตักใส่ค่ะ อืม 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 กินง่ายๆค่ะ เหมือนแต่อีหยังกินน้อจ้ะ เพื่อนๆ อือฮึ มันสิบ่เห็น มันสิบ่เห็นมันก็เลยต้องเอากระโซ่นะจ๊ะนี่ค่ะ อืม อืม แซ่บมาก อืม เป็นเมนูที่กินไม่เคยเบื่อนะคะ น้ำพริกผัดหมูสับ อืม อืม ที่เคยลงคลิปเพจวิธีวิธีทำให้อยู่เด้อ เคยลงนะคะ ไปไล่ดูเด้อใครอยากทำนะคะ ง่ายๆ กินกับผักสดผักลวกได้เบิดค่ะ อืม อร่อยมาก อืม <laughs> เพิ่งเลิกงานค่ะ หิวข้าวหิวข้าว อืม ติ๊กจะลองทานกับแคบหมูดูนะคะ มันจะเข้ากันไหม เห็นไหม อืม เข้ากันอยู่นะ อืม ได้อยู่ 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 อืมค่ะ เห็นไหม บ่เน้นเข้าเน้นกัด <laughs> อือหือ อืม แซ่บหลาย แคบหมูค่ะ อืม ได้อยู่นะ อืม อืม โอเคนะคะ ฝากไว้ ฝากไว้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ คำสุดท้ายท้ายสุด ขอตัวทานก่อนมันจะยาวไปเนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม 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 แคบหมูค่ะ บ๊ายบาย